สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการสดวันนี้หรือรายการไลฟ์ของทาง The Wave Online แล้วก็ Wijitboonchoo เพจนะครับเราจะมาพูดเหมือนเรื่องเดิมแต่จริงๆแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรนั่นก็คือการเลือกเครื่องเล่นซีดี การเลือกเครื่องเล่นซีดีเนี่ยผมต้องบอกท่านผู้ชมว่า แต่เดิมมานะครับเราก็แนะนำไปหลายรุ่นเหมือนกันบางทีอาจจะมีบางรุ่นซ้ำอยู่ในขณะนี้แต่เนื่องจากว่า มีผู้ชมแฟนคลับของเราเนี่ยบอกกำลังดูเครื่องเล่นซีดีเครื่องละหมื่นตอนนี้มันมีเครื่องรุ่นใหม่มีอะไรเข้ามาด้วยก็เลยคิดว่าจะมาอัปเดตแล้วก็พูดคุยให้ฟังวิธีการพิจารณาในการเลือกเครื่องเล่นซีดีซึ่งผมจะมีอยู่ประมาณ ห้า ประการด้วยกันที่เราจะต้องเลือกนะครับวันนี้จะกระชับให้ได้มากที่สุดเพราะว่าซีดีที่เราเลือกมาทั้งหมดที่ถือว่าดีอยู่ในตลาดแล้วราคาประมาณหมื่นปริมๆนะท่านผู้ชมหมื่นปริมๆก็คืออาจจะหมื่นหนึ่งไม่เกินหมื่นสองเนี่ยเท่าที่ผมดูราคาแล้วนะครับอาจจะมีแค่ตัวเดียวที่ประมาณสักหมื่นสามเก้านะครับนะซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ก็จะเป็นซีดีที่อยู่ในระดับยอดฮิต คนเรายังเล่นแผ่นยังเล่นซีดียังนึกถึงเรื่องของกลมๆอยู่นะครับก็นึกถึงซีดีซึ่งเรายังมีแผ่นกันเล่นกันอยู่เยอะแยะเลยทีเดียวผู้ชมครับเรามาดูนะครับว่าแต่ละเครื่องของเครื่องเล่นซีดีนั้นเราจะดูอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ผมจะแนะนำเครื่องดังต่อไปนี้นะครับที่ผมคัดมาแล้วหนึ่งก็คือ เอ็น เอ ดี รุ่น ซี ห้าสามแปด ซี ห้าสามแปด นั้นตอนที่ผมทำรายการสดขณะนี้เนี่ยของมันหมดไปจากตลาดแต่คิดว่าโคไนท์คงจะสั่งเข้ามาอีกเพราะว่าเป็นรุ่นที่มาเท่าไหร่ไม่เคยพอท่านลองคิดดูแล้วกันนะครับใครว่าเล่นซีดีเนี่ยไม่มีคนเล่นเล่นเยอะเลยนะครับตัวที่สองก็คือ Rotel รุ่น ซี ดี สิบเอ็ด ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกมาใหม่ไม่เกินสองปีนะครับนั่นก็คือรุ่นที่มีหน้าปัดแล้วก็มีรูปทรงที่ค่อนข้างจะจะเพรียวบางสวยงามเลยทีเดียวนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับนะฮะ ส่วนตัวถัดไปนะครับ Denon ยังมีอยู่ในท้องตลาดอยู่พอสมควรนะครับก็คือรุ่น ห้าสองศูนย์ เอ อี ซี ดี เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าออกแบบโครงสร้างเราต้องยอมรับว่า ซี ดี ของ Denon นั้น เป็นที่รู้จักกันมาอย่างยาวนานแล้วก็เคยทำชื่อเสียงเอาไว้ชนิดที่เรียกว่าสถานวงการเครื่องเสียงเลยก็ว่าได้นะครับถัดไปก็คือ ซี ดี ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ของ Marantz Marantz เองเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของ Audio สอง Channel เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะครองตลาดอยู่แล้วก็เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป มีการปรับปรุงใหม่จากรุ่นเดิมนะครับก็คือรุ่นใหญ่นะครับคือ หกศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยขยับมาเป็น ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าราคาหมื่นต้นๆมันจะเป็นอย่างไรนะครับสุดท้ายก็คือ Cambridge Audio เอ เอ็กซ์ ซี สามสิบห้า นะครับสินค้าบางตัวในตลาดผมต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับอาจจะ มีจำนวนน้อยอาจจะมีจำนวนมากบางรุ่นอาจจะหมดไปจากตลาดแล้วแล้วก็มีกำลังกำลังที่จะสั่งเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะต้อง พิเคราะห์นะครับจากสิ่งที่โชว์รูม มีให้เราได้ลองฟังนะครับเพราะสุดท้ายจริงๆท่านผู้ชมฮะฟังผมแล้วเนี่ยต้องไปฟังเสียงจริงๆด้วยเพราะมิฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราพูดกันมันเหมือนเลื่อนลอยอยู่บนอากาศแต่การวิเคราะห์ของผมนี่เนื่องจากว่าทั้งห้ารุ่นนี้ผมจับผมเล่นผมลองมาแล้วทั้งหมดก็พอที่จะบอกอะไรได้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมวิธีการเลือกซื้อซีดีเราเคยบอกไปแล้วนะครับนอกจากดูรูปทรงหน้าตาแล้วเนี่ยอย่าลืมเอานิ้วเดาะๆบนเครื่องเวลาที่มันเล่นนิดหน่อยนะอย่าไปทุบของเขานะครับท่านผู้ชมทุบในเสียงมันเคลื่อนหมดเดี๋ยวเครื่องก็พัง ใช้วิธี เดาะนิ้วขออนุญาตก่อนนะขอลองเดาะๆดูหน่อยซิว่ามันจะมีการเลื่อนของของข้อมูลไหมอะไรเงี้ยนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เครื่องเหล่านี้ผมลองแล้วจะไม่ค่อยมีผลนะฮะไม่มีผลนะฮะเพราะฉะนั้นก็เรามาแนะนำกันเลยนะครับตัว เอ็น อี ดี ห้าสามแปด เป็นประเดิมก่อนนะครับก็คือตัวนี้ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อย บาทตัวนี้เป็น ซี ดี ที่ออกแบบเพรียวบางลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโดยราคาของเขาเองเนี่ยจริงๆแล้วคุณสมบัติต่างๆก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับก็คือ แดก นี่ก็ยังใช้ของ Wolfson นะครับนะยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ท่านผู้ชมก็คือ แผ่น ซี ดี เนี่ย มันเป็น สิบหก บิตทั้งหมดนะครับ นะแล้วก็ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง มันไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้แต่ว่าการใส่ แดก เข้าไปขนาดนี้ก็หมายความว่ามันจะต้องดึงเอาข้อมูลเนี่ยไปยกระดับขึ้นมาเพื่อถ่ายทอดออกมาแล้วก็วนออกมาเป็นอนาล็อกอีกทีนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นความนิยมของ ซี ดี ทั้งห้าเครื่องนี้ก็จะทำในแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ เเครื่องของ เอ็น อี ดี ซี ห้าสามแปด นี่นะครับสามารถที่จะเล่นแผ่น ซี ดี อาร์ ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู หรือว่า ซี ดี Rewritable ก็คือแผ่นที่เขียนทั้งหลายนะครับสามารถเขียนจากคอมพิวเตอร์แล้วไปเล่นได้นะครับรวมทั้งไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม หรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับสัญญาณนาฬิกาที่เขาใช้อยู่ในเครื่องรุ่นนี้ก็ก็เรียกว่าเป็น สัญญาณนาฬิกาเที่ยงตรงระดับสูงถึงแม้ว่าเครื่องมันจะราคาไม่สูงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ที่ถือว่าน่าประทับใจรูปร่างหน้าตาก็เหมือนเดิมนะครับ เอ็น อี ดี ต้องเฉยๆนิดๆเรียบๆนิ่มๆเทาๆนะฮะ ดูในที่มืดแล้วกลืนไปเลยนะครับมองแทบไม่เห็นเครื่องแต่ความสง่างามก็จะอยู่ที่น้ำเสียงนะครับ ต่อไปนะครับคือ Rotel รุ่น ซี ดี สิบเอ็ด ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็จะแพงกว่าในกลุ่มนี้สักหน่อยนะครับ แต่ว่าส่วนที่ต่างออกไปก็คือเราสังเกตว่าหน้าตาทั้งรุ่นที่เป็นสีดำแล้วก็รุ่นที่เป็นสีเงินทั้งสองรุ่นเนี่ยการวางรูปทรงของการดีไซน์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีการ วางรูปแบบที่เขาเรียกว่าเทรของมันเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางก็คือถาดจะอยู่ตรงกลางในขณะที่ เอ็น อี ดี เนี่ยถาดจะอยู่ริมซ้ายนะ ส่วนเครื่องอื่นๆที่ที่ผมไม่แนะนำเนี่ยจะถาดอยู่ตรงกลางหมดนะครับ ก็ดีไซน์ที่ต่างกันไปแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ภาค แดก เขาใช้ของ Texas Instruments ไม่ได้บอกรายละเอียดมานะครับก็เข้าใจว่าในรูปแบบเดียวกันก็คืออย่างน้อยก็ ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์เนี่ยเป็นปฐมก็คือหมายความว่าเอามายกระดับเช่นเดียวกันนะหน้าปัดหน้าตาอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดู อ่ะทุพูดถึงในกลุ่มเนี่ยดูหน้าตาแช่มช้อยนะครับแช่มช้อยนะสวยเหมือนนางงามนะอาจจะไม่ได้ เหมือนเครื่องอื่นๆนะฮะก็คือเรียกว่าเขาทำค่อนข้างจะบางพอสมควรสำหรับตัวรูปทรงเครื่องนะครับแล้วก็ขาที่รับเนี่ยก็เป็นจุดเด่นนะครับนี่เราพูดกันถึงเรื่องดีไซน์ทั้งหมดก็ต้องถือว่า Rotel ค่อนข้างโดดเด่นถัดไปนะครับ Denon ดี ซี ดี ห้าสองศูนย์ เอ อี Denon เนี่ยเคยโด่งดังในเรื่องของ ซี ดี กับกลไกที่เราเรียกว่า mechanism ทั้งหลายเนี่ยดีมากๆตัวนี้ก็ยังเช่นเดิมนะครับต้องพูดว่าในกลุ่มกระบวน ซี ดี ที่ผมแนะนำมาเนี่ยมันจะมีอยู่สองเครื่องที่ mechanic ในการเข้าออกเนี่ย เนียนมากนั่นก็คือตัว Denon ตัวหนึ่งละนะครับอีกตัวหนึ่งคืออะไรเดี๋ยวจะบอกนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับยังมีจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดบ้างคนที่ชอบ Denon นะครับตัวนี้ก็ใช้ DAC นะครับค่อนข้างสูงกว่าเพื่อนนั่นก็คือใช้ สามสิบสอง บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะฮะต้องบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นลักษณะที่ Denon ทำมาตลอดคือ Denon เนี่ยจะไม่ทำพวก one bit แต่ว่าเขาจะทำที่เป็นที่เรียกว่า Sigma Delta ก็คือวงจรนี้มันจะเป็นวงจรเหมือนกับว่าเป็นวงจรที่เป็นฟิลเตอร์อย่างหนึ่งในการที่จะ sampling สัญญาณให้มันซอยรายละเอียดให้มันมากยิ่งขึ้นเหมือนว่า จากหนึ่งไปสี่เนี่ยนะครับเขาจะซอยจากหนึ่งไปสี่อีก ลงไปอีกสอง สาม สี่ ห้า หก แปดเท่าตัวนะครับโดยส่วนใหญ่ Denon ก็จะประมาณ oversampling ประมาณแปดเท่าตัว มันก็เลยทำให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนี่คือแนวคิดของ Denon ที่จะใช้ ตัวชิปที่เป็นสามสิบสองบิตหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเฮิรตซ์ตัวนี้ค่อนข้างสูงกว่าทุกเครื่องที่นำมาแนะนำถัดไปครับ Marantz ซี ดี ห้าศูนย์ศูนย์ห้า อันนี้เป็นน้องเล็กสุดเหมือนกันนะครับทุกรุ่นที่แนะนำนี่เป็นน้องเล็กสุดหมดนะครับเอ่อ Marantz เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นก็ตรงที่ว่าดีไซน์เนี่ยไม่หนีรุ่นพี่นะฮะแต่ว่าวัสดุหรืออะไรเนี่ยมันก็ต้องใช้ให้มันถูกลงมาหน่อยนะครับจะเอาเครื่องราคาแสนมาเท่าเครื่องราคาแค่หมื่นเดียวนี่ยากนะแต่สิ่งที่เป็นกลไกสิ่งที่เป็นรายละเอียดในส่วนของเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องถือว่าทำเอาไว้ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วเครื่องรุ่นนี้ก็จะเล่นได้ทั้ง ซี ดี ซี ดี อาร์ ซี ดี Rewritable นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับก็จะคล้ายๆกันนะเครื่องพวกนี้แล้วก็มี Output ก็คล้ายๆกันก็คือมี Output Analog แล้วก็มี Output ที่เป็นดิจิตอลอยู่สองรูปแบบด้วยกันนั่นก็คือที่เป็น Optical กับ Coaxial นะครับทุกเครื่องที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นแบบนี้หมดนะครับตัว Marantz ก็จะวาง tray หรือถาดของมันอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับตัว ซี ดี ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยเขาใช้ DAC นะครับ เท่าเทียมกับตัวของ เอ็น เอ ดี ก็คือ ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์นะก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับใช้เบอร์ ซี เอส สี่สามเก้าแปด นะครับถ้าเราพลิกดูข้างในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า คนมักจะเทียบกับ เอ็น เอ ดี เป็นประจำนะครับเพราะว่าสองเครื่องนี้มาเท่าไหร่ก็หมดมาเท่าไหร่ก็หมดเรียกว่าแข่งขันกันสนุกสนานเหมือนวิ่งผลัดเลยนะท่านผู้ชมสุดยอดนะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับการออกแบบเนี่ย Marantz จะได้รูปทรงตาโลโก้หรืออะไรเนี่ยแบบดั้งเดิมมันก็เลยดูเหมือนกับว่า Marantz เนี่ยหน้าตาค่อนข้างคลาสสิกนะกึ่งกึ่งสมัยใหม่กึ่งกึ่งวินเทจนะครับสวยงามนะครับ ถัดไปนะครับเครื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัว Cambridge Audio เอ เอ็กซ์ ซี สามสิบห้า นะครับรุ่นนี้ก็สีเทาๆเรียบๆนะครับถาดอยู่ตรงกลางนะครับตัวนี้ก็เหมือนเครื่องอื่นๆนะครับเล่น เอ็ม พี สาม ได้เล่น ดับเบิลยู เอ็ม เอ ได้นะครับแล้วก็ ซี ดี เขียนคือ ซี ดี อาร์ แล้วก็ ซี ดี Rewritable ได้ทั้งคู่นะครับตัว ดี เอ Converter ก็ใช้ของ Wolfson นะครับซึ่งเครื่องในตระกูลของ Cambridge เนี่ยมักจะใช้ Wolfson ก็คือจะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ็ม แปดห้าสอง นะครับก็คล้ายๆกับจะเป็น Hi-Res อยู่ไกลๆนะครับอันนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าดีไซน์ของแต่ละเครื่องถ้าเราไล่มาตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าผมพิเคราะห์นะฮะตอนนี้ผมจะตัดเชือกแล้วถ้าพิเคราะห์ในเรื่องดีไซน์ผมต้องบอกว่า Rotel แล้วก็ Denon เนี่ยหน้าตา น่ารักน่าใคร่ที่สุดก็คือเรียกว่าถ้าเป็นดีไซน์ความสง่างามเนี่ยวางกันไปเป๊ะๆเนี่ยนะมันจะดูรู้สึกว่าอืมหน้าตาของเขาเนี่ย ดูสง่ามีราศี มากกว่าเครื่องอื่นๆรองลงไปก็คือ Cambridge แล้วก็ Marantz แล้วก็หน้าตาค่อนข้างเรียบง่ายกว่าเพื่อนดูเหมือนจืดจืดมิสเตอร์จืดก็คือ เอ็น อี ดี นะทีนี้เราเราเราดูกันแค่ดีไซน์แล้วพลิกไปด้านหลังเนี่ยทุกอย่างก็จะคล้ายๆกันหมดถ้าเราดูจาก เอ็น อี ดี ด้านหลัง Rotel ด้านหลังนะครับ Denon ด้านหลัง Marantz แล้วก็ Cambridge ที่ด้านหลังเครื่องเนี่ยมันก็จะมีช่องต่อที่คล้ายกันหมดก็คือว่าถ้าเราไปต่อภาค แดก ภายนอกก็สามารถที่จะเพิ่มเติมโดยการใช้ภาค digital out ได้นะครับ ทีนี้ ผมพูดถึงเรื่องดีไซน์ ในทุกๆอย่างแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่า ความนำหน้าของ Rotel แล้วก็ Denon ดูเหมือนเออมันหล่อมันหล่อนะครับนะตัวอื่นอาจจะหล่อน้อยกว่าหน่อยนะครับอ่านี่ก็คือพูดถึงว่าถ้าใครที่นิยมหน้าตานะ ต่อไปฮะกลไกเข้าออกตรงนี้แหละครับก็คือเป็นตัวเหมือนกับอ่าไม่ใช่ตัวตัดเชือกนะแต่ก็จะเป็นตัวพิจารณาตัวหนึ่งนะครับเพราะบางเครื่องเนี่ยออกมาแล้วเราสะดุ้งเฮ้ยพรวดออกมาเลยพรวดเข้าไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัวที่กลไกที่ ผมลองแล้วผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะเนียนนิดหนึ่งก็คือตัว Marantz นะครับแล้วก็ตัว Rotel ก็คือการสไลด์เข้าสไลด์ออกสไลด์เข้าสไลด์ออกสไลด์เข้าสไลด์ออกเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆก็แบบเวลาเราไปลองเครื่องเนี่ยก็คือใช้กดรีโมท ให้มันเข้าไปเข้าไปเสร็จกดออกกดออกเสร็จกดเข้าไปอีกกดเข้ามาออกออกเข้าเข้าออกออกเข้าออกเงี้ยสักประมาณ หกเจ็ดครั้งนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของร้านหรือว่าโชว์รูมเขาก่อนนะเดี๋ยวเขาสงสัยไอ้นี่มาทำอะไรเนี่ยเพี้ยนหรือเปล่ามากดเข้ากดออกอยู่ได้คือเราจะลองว่ามัน ความ stable หรือความความนิ่งของมันขนาดไหนเราก็จะเห็นนะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องยอมยกว่า Marantz กับ Rotel เนี่ยการเข้าออกของเขาค่อนสมสมมุตินิดหนึ่ง ลองลงไปก็คือตัว Denon นะครับ Denon ก็จะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าตัวสองตัวก็คือ Rotel กับ Marantz เนี่ย กลไกเข้าออกเรียบสนิทดีนะ แล้วก็มาตามด้วย Denon แล้วก็มาที่ เอ็น อี ดี แล้วก็รั้งท้ายสุดคือ Cambridge นะครับ อันนี้เรายังตัดสินเรื่องเสียงไม่ได้แต่เราเราสมมติฐานที่เราเห็นเนี่ยเราจะรู้สึกรักใคร่มันหรือว่า รักมากรักน้อยบางทีไอ้การที่มันเข้าเข้าออกออกบางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกเออสบายใจมันออกมานิ่มนะเข้าไปนิ่มนะทีนี้มาดูโครงสร้างรวมถึงความแข็งแรงนะครับความแข็งแรงของเครื่องเนี่ยนะครับเท่าที่ผมดูเราเรามองด้วยสายตาแล้วลองจับลองยกลองดูน้ำหนักลองดูอะไรเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับอีกเช่นเดียวกันนะครับว่าตัว Rotel กับตัว Denon เนี่ยน้ำหนักของเครื่องหรือความ balance ของเครื่องเวลาที่เรายกเครื่องเราจับความแน่นความหนึบมืออะไรต่อะไรต่างๆเนี่ยต้องยอมรับว่า Rotel กับ Denon ก็อาจจะเป็นจ่าฝูงอยู่นะพูดถึงเรื่องของโครงสร้างที่มีความแข็งแกร่งหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่หมายความเครื่องอื่นมันไม่แข็งแกร่งนะแต่แต่ด้วยดีไซน์เนี่ยมันทำให้เรา มองภาพพจน์ไปอย่างนั้นได้นะครับเอาเป็นว่าฐานรองขาด้านใต้นะครับดีไซน์ของตัว Rotel รุ่น ซี ดี สิบเอ็ด แล้วก็ Denon ดี ซี ดี ห้าสองศูนย์ เอ อี เนี่ยอืมดูแล้วประทับตาประทับใจนะครับอ่า ทีนี้ถัดไปนะครับก็คือภาค แดก อ่าภาค แดก ตอนนี้ ภาค แดก ผมต้องบอกว่าตัวที่อ่าค่อนข้างที่จะ สูงสุดนะครับนะคือคือหมายว่าเป็น แดก ที่อ่าสามารถ บ่งชี้เราได้ว่าการถ่ายทอดรายละเอียดเนี่ยอันนี้ไม่นับวงจรร่วมอื่นๆนะครับอันนี้ยังไม่ได้บอกว่าเสียงใครดีกว่าใครนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเราพิจารณาจาก แดก เนี่ย Denon มาเป็นอันดับหนึ่ง คือ แดก ของเขาเนี่ยสามสิบสองบิตหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเฮิรตซ์สูงกว่าทุกเรื่องนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้นแล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของ digital filter ซึ่งซึ่งเป็นฟิลเตอร์อย่างหนึ่งที่ทาง Denon เนี่ย ใช้ระบบของตัวเองมันทำให้โดดเด่นนะครับในส่วนของ Marantz เองก็มีความโดดเด่นอีกข้อหนึ่งที่น่าจะ mark ไว้ก็คือ เอช ดี เอ เอ็ม เอส เอ ทู ตัว เอช ดี เอ เอ็ม เนี่ยก็หมายถึงว่าเขามีโมดูลของเขาเองในการที่จะประมวลในเรื่องของคุณภาพเสียงในเรื่องของวงจรเนี่ยนะครับมันจะไปอยู่ในชิปตัวหนึ่งซึ่งเป็นบล็อกตัวหนึ่งนะครับที่เขาเอามาใช้กับตัว Marantz ซึ่งก็อาจจะทำให้เสียงแตกต่างไปจากเครื่องอื่นๆนะครับนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นไงผมจะมาสรุปตอนท้ายสั้นๆเลยนะครับเพื่อให้ท่าน คิดว่าถ้าท่านจะเล่นเครื่องห้าเครื่องนี้อะไรที่มันตรงกับประเด็นของท่านเพราะว่าคนเราชอบเสียงไม่เหมือนกัน เสียงมันเป็นตัวตัดสินว่าที่สุดแล้วฉันจะอยู่กับเธอในแบบไหนและอย่างไรนะครับ เอาละครับ เราจะมาดูเครื่องที่ราคาถูกที่สุดแต่ยอดขายนำหน้าที่สุดเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ เอ็น เอ ดี รุ่น ซี ห้าสามแปด กับบุคลิกเสียงที่เราจะได้นะครับจุดเด่นมากๆคือความเนียนความนวลของเสียงแม้ว่า ตัว converter นะครับจะไม่ได้สูงสุดก็คือ ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับแต่ว่ารายละเอียดที่ออกมาน่าชื่นชมและน่าฟัง เอาเป็นว่า เอ็น เอ ดี เนี่ยจะเป็นเสียงที่ผ่อนคลายที่สุดในบรรดากลุ่มต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้หมายความตัวอื่นเขาเสียงจัดจ้าน อะไรนะฮะคือเรามองว่าถ้าเอา tonal balance ความเรียบความนิ่งเนี่ย เอ็น เอ ดี แม้จะเป็นเครื่องที่ราคาถูกสุดแต่ความนิ่งของเสียงความเนียนของเสียงเนี่ยเป็นตัวที่ได้เปรียบที่สุดนั่นคือบุคลิกนั่นก็หมายความว่าถ้าท่านเล่นเครื่องอะไรท่านไม่รู้ บางคนเล่นเครื่อง Pioneer บางคนเล่นเครื่อง Denon บางคนเล่นเครื่อง Cambridge บางคนไปเล่น Rotel บางคนไปเล่น แอมของ ซี อี ซี หรือไปเล่นของ เอ็น เอ ดี อะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดจะซื้อ ซี ดี แล้วให้มันเข้ากับเครื่องที่คุณมีอยู่แบบเป๊ะๆเลยเนี่ย เอ็น เอ ดี อาจจะเป็นตัวเลือกแรกๆเหตุผลก็คือ น้ำเสียงของเขาเนี่ยพร้อมจะเข้ากับลำโพงและเครื่องอื่นๆได้ง่ายกว่าเพื่อนอันนี้คือจุดเด่นของ เอ็น เอ ดี เห็นไหมท่านผู้ชม ก็อยู่ที่ท่านเลือกนะ รายละเอียดความนิ่มนวล อันนี้ยกให้เป็นอันดับต้นๆเลยนี่คือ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 เป็น น้ำเสียงที่ทุกคนสามารถจะคุ้นเคยแล้วก็ผ่อนคลายนะ เอ็น เอ ดี จะผ่อนคลายนิ่มนวลรายละเอียดสะอาดเสียงกลางแฟลตนะฮะ ถัดไปไปดูตัวที่แพงสุดในกลุ่มตระกูลนี้นะครับจาก หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทของ เอ็น เอ ดี ก็ไปที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็คือตัว Rotel นะครับซึ่งใช้ Texas Instrument เป็น แด ซี ตัวนี้ต้องยอมรับว่า loading ของมันเนี่ยมันมันมันทำให้เราประทับใจไงคือมันมันมันเนียนเหมือนเครื่องราคาแพงหลายหมื่นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เราได้เห็นด้วยตามันก็ทำให้ใจเราโปร่งมากขึ้นนะครับ น้ำเสียงของ Rotel เครื่องนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าช่วงที่เด่นของเขามากที่สุดก็คือช่วงช่วง เสียงกลางไปจนถึงปลายแหลมเนี่ย คุมรายละเอียดได้ดีต้องบอกว่านี่เป็นเครื่องที่มีรายละเอียดค่อนข้างสูงคือจับรายละเอียดส่วนปลายเนี่ยดีมากในขณะที่เสียงเสียงกลางลงมาหาต่ำเนี่ยนะฮะ มันมันจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักแต่ว่ากลางขึ้นไปแหลมเนี่ยก็ต้องบอกว่า Rotel เนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆคนที่ชอบรายละเอียดหยุมหยิมเนี่ยนะฮะตัว Rotel ในระดับราคานี้ถือว่าเป็นตัวนำหน้าเห็นไหมนี่คือจุดเด่นของเขาเพราะฉะนั้นการเลือกแอม มันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือน เอ็น เอ ดี ก็คือเราต้องดูว่าถ้าเราใช้แอมซึ่งมันค่อนข้างสดอยู่แล้วเสียงสดอยู่แล้วเนี่ยควรจะหาแอมซึ่งมัน เสียงนิ่มนวลลงไปหรือหรือพยายามที่จะหาลำโพงที่เสียงมันอุ่นๆมากขึ้นเวลาที่เราเล่นกับตัว Rotel เนี่ยมันจะได้ balance กันพอดี นี่คือหลักนะครับถัดไปนะครับบุคลิกตัดเชือกของตัวที่สามคือตัว Denon Denon เนี่ยโทนของเขาจะเป็นโทนถ้าเราเรียกว่าเป็นมีโทนอุ่นกับโทนเย็นก็มาทางโทนเย็นก็คือเสียงใสสดคล้ายๆกับตัว Rotel แต่สิ่งที่ต่างไปคือน้ำหนักเสียงน้ำหนักเสียงของ Denon ห้าสองศูนย์ เอ อี เนี่ยต้องถือว่า มันมีน้ำหนักเสียงตั้งแต่ กลางต่ำ เบสจะ เบสจะชัดนิดนึงนะครับแล้วก็มากลางต่ำแล้วก็ไปที่ ไล่ไปถึงแหลมเนี่ยนะต้องบอกว่า นี่คือ ซี ดี ที่ ให้เสียงจริงจังมากกว่าเพื่อน คำว่าจริงจังก็หมายความว่ามันมีความสดความชัดของเสียงดนตรีทุกชิ้นเนี่ย เป็นชิ้นเป็นอันดีมาก รวมทั้งน้ำหนักเสียงหรือว่า dynamic ของเสียงเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่า ใครเพื่อนในกลุ่มนี้ นี่คือความโดดเด่นของเขา เพราะฉะนั้นบางคนที่ชอบเสียงที่มัน คึกคักเร้าใจสดนะครับ แล้วก็ได้ รายละเอียดเยอะๆนะครับ ได้รายละเอียดเยอะๆ คือจะคล้ายๆ Rotel แต่ว่าน้ำหนักเสียงในแต่ละย่านความถี่เนี่ยจะจะมีน้ำหนัก ที่มากกว่า Rotel ซี ดี สิบเอ็ด Rotel ซี ดี สิบเอ็ด จะหวานพริ้วปลาย แต่ Denon เนี่ยจะมีน้ำหนักทุกเสียงมันทำให้คนที่ชอบสิ่งที่มีเนื้อเนื้อน้ำน้ำนะอันนี้อาจจะชอบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการไปเลือกแอมเราก็ต้องไปลอง balance ดู ท่านรู้บุคลิกแบบนี้ที่ผมพูดแล้วเนี่ยผมว่ามันก็จะง่ายเข้านะครับนะนี่เป็นเครื่องซีดีที่ดี สาม เครื่องที่เราพูดผ่านไปนะเครื่องนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับสำหรับ Denon ดี ซี ดี ห้าสองศูนย์ เอ อี เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่น่าเล่นมากนะครับ ถัดไปครับ Marantz ซี ดี ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ตัวนี้เสียงมันจะคล้ายๆแอมของเขานะครับ พูดง่ายๆว่าเสียงกลางจะเป็นจุดโดดเด่น คือตัวจุดประกายน้ำหนักของเสียงกลางจะดีมาก พูดง่ายว่าคนที่ชอบเพลงร้องชอบเสียงของอย่างเจนนิเฟอร์วอร์นะฮะจานิตเอียนนะครับ หรือบางทีเสียงแบบเสลดติดคออยู่ตลอดเวลาแบบ ป๋าหลุยส์อาร์มสตรองเนี่ยอาจจะชอบตัวนี้มากกว่าเพื่อน เพราะว่าเสียงกลางที่มันมีมันมีน้ำมีนวลแล้วก็มีน้ำหนักของเสียงกลางเนี่ยดีกว่าน้ำหนักย่านความถี่อื่นๆ ก็พูดง่ายๆคือ เพลงร้องนี่ยกให้ Marantz อ่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องซีดีเครื่องหนึ่งที่เสียงกลางค่อนข้างที่จะ สุภาพเนียนแล้วก็ชัดสุภาพเนียนชัดนะครับตัวตัว Marantz มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราต้องคิดว่าเออถ้า หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย คือเกือบเกือบ หมื่นสามพัน มีทอนหนึ่งร้อยเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ น้ำหนักเสียง ในส่วนของเสียงกลางจะเป็นอะไรที่พิเศษเฉพาะมากนะครับอ่าท่านผู้ชมก็ลองไปนึกดูว่าเออ ในสี่เครื่องที่ผ่านมาเนี่ยไปเครื่องไหนดี หรือยังนึกไม่ออกเครื่องสุดท้าย Cambridge Audio เอ เอ็กซ์ ซี สามสิบห้า เครื่องนี้ถ้าผมเทียบโทนเสียงนะตรงนี้จะแปลกมากก็คือมันจะเป็นเสียงคล้ายๆ เอ็น เอ ดี แต่ไม่ใช่ คือจะเป็นเสียงกลางๆ โทน balance เรื่อยๆ เรียบๆ สะอาดๆนะครับ น้ำหนักเสียงก็ก็ปานกลางนะครับ ไม่ออกเด่นด้านใดด้านหนึ่งก็คือเรียบๆ คนที่ชอบเสียงเรียบๆอยู่แล้ว แล้วก็ ชอบอะไรที่มันแฟลตๆนะครับ ตัว Cambridge Audio เอ เอ็กซ์ ซี สามสิบห้า อาจจะเป็นตัวตอบโจทย์ ก็คือว่า แฟลต เรียบสะอาด แต่ไม่ไม่ไม่ใช่แบนแต่แต่นะท่านผู้ชมก็เพราะแฟลตนี่ไม่ใช่หมายความว่าแบนคือเสียงมันทุ้มกลางแหลมมันก็เสมอเสมอกันมามาเรื่อยๆนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ให้เสียงออกแนวอนุรักษ์นิยมในแบบอังกฤษ แต่จริงๆแล้วจะผลิตที่ไหนก็ไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าการดีไซน์แล้วก็ตัวภาค DAC นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเมื่อใช้ DAC Wolfson ตัว ดับเบิลยู เอ็ม แปดห้าสอง ก็ถือว่าให้เสียงที่ค่อนข้างเนียนพอสมควรนะครับแต่ว่า เทียบความกระฉับกระเฉงความตื่นเต้นเนี่ยก็ย่อมสู้ Rotel กับตัว Denon ไม่ได้ อันนี้กระฉับกระเฉงกว่า เพราะฉะนั้นโทนของมันเนี่ยเราต้องเอา เอ็น เอ ดี กับ Cambridge เนี่ยมาเทียบใกล้เคียงกัน คือโทนเขาจะคล้ายๆกัน แต่ เอ็น เอ ดี ก็มีความฉ่ำเฉพาะตัวที่ต่างจากตัว Cambridge นะ ส่วนตัวที่อยู่โทนกลางสุดก็คือตัว Marantz จะอยู่กลางๆ จะไม่ค่อยเหมือนใครคือเสียงกลางโดดเด่นใช่ไหมฮะ คนที่ชอบเพลงร้องจะชอบ Denon กับ Rotel เนี่ยจะเป็นโทนเดียวกัน แต่ว่ารายละเอียดจะต่างกัน เป็นไงครับท่านผู้ชมนี่คือทั้งหมดที่วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเพื่อที่ว่าอย่าลืมนะครับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเราจะต้องไปเลือก Amplify หรือเราต้องรู้ว่าเราควรจะไปเข้ากับแอมอะไรนะครับ เพราะว่าอะไรที่มันโลดโผนมากเนี่ยต้องหาแอมและลำโพงซึ่งมันนุ่มนวลลงมา เพื่อที่มันจะไม่ได้เกิน อะไรที่เรียบนิ่ง อบอุ่น ก็ควรจะหาแอมหรือลำโพงที่มันเสียงใสๆ bright เพื่อให้มันชดเชยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักในการเล่น mid end นะครับท่านผู้ชมที่ผมอยากจะบอกว่าบางครั้งเราต้อง opposite opposite ก็เลือกที่ตรงกันข้าม แอมเสียงใสเลือก ซี ดี เสียงนุ่ม แอมเสียงนุ่มเลือก ซี ดี เสียงใส แล้วท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ว่าไปทางเดียวกันบางทีมันหลงโจ้งไปเลยบางใสไปหมดทั้งหมดเลยไอ้นี่ก็นุ่มเหมือนทั้งหมดเลยวันๆไม่แอนอะไรกูจะนุ่มอย่างเดียวข้าพเจ้าจะนุ่มอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะ นะอย่างนี้เราก็ต้องอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ยกเว้นท่านที่ชอบใสเป็นพิเศษก็อาจจะเอาใสซีดีใสลำโพงใสก็แล้วแต่ท่านนะแต่ผมบอกได้เลยว่าการ balance มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ ที่เอาซีดีไปเข้ากับเครื่องได้ ช่วงหลังนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ ถามข้อมูลรายละเอียด หรือการเปรียบเทียบอื่นๆ หรือจะยกตัวอย่างในรุ่นอื่น ซีดีอื่น เครื่องอื่น แอมอื่นนะครับว่าจะ match กันไหมอย่างไร เดี๋ยวเราสามารถที่จะสอบถามปัญหาช่วงหลังได้นะครับ ช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่หนึ่งท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ช่วงหลังเราจะพูดคุยสนทนาปัญหาเครื่องเสียงกัน ท่านอยากถามอะไรท่านถามนะครับ ตอบได้ทันทีตอบ ถ้าตอบยังไม่ได้จะค้นคว้ามาตอบ แล้วก็ฟังเพลง ร่วมกันนะครับในช่วงท้ายครับอ่ะ นั่งอยู่กับที่ก่อนครับ ดูโฆษณาสวยๆก่อนครับ